โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ขนของขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณวาสุกันจะนำทางเราขึ้นไปข้างบนเลยนะครับไป ลุย นี่นะครับ ประตูบานสีม่วงกับโครงลูกกรงสีน้ำเงินนะครับ นี่ผมทาเองกับมือเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมมีหลักฐานให้ดูนะครับ ครับผม นี่ด้วยนะครับ บันไดครับนี่วาสุกันก็ทาด้วยนะครับ ผมราวบันไดด้วยครับ ผมมีภาพเก็บไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวนำมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมล้วนๆเลยนะครับนี้ ไป หมดเวลาอวดผลงานแล้วไป โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่เห็นมีแสงแดดเลยอ่ะ บอกทีสิ ไม่มีแดดเลยอ่ะ อย่างนี้จะทดลองยังไงเนี่ย อ้าวสำหรับที่จะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม วิธีการนะครับ นี่ครับโซลาร์เซลล์นะครับ
ทำงานต่อครับ เดี๋ยวเราทำให้
อ้าว สำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะมาเริ่มชาร์จแบตเตอรี่กันเลยนะครับตอนนี้แดดมาแรงแล้วครับนี้ อุ้ยร้อนมากเลยฮะอ้าว เริ่มเสียบโซลาร์เซลล์กับตัวเครื่องได้เลยครับ ตามขั้วที่ติดไว้นะครับผม เปิดกล่องกันหน่อยสิ
หลุดไม่เป็นไรช่างมัน
อ้าวหลุดเลย
ไม่เป็นไรได้อยู่
อ้าวตอนนี้นะครับรูปโซลาร์เซลล์มันยังไม่ขึ้นนะครับ อ้าวไปที่ฝากล่องเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเดินไปเองดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเดินไปเอง
ไม่ได้อยู่ตรงนี่อยู่ตรงนั้นเลย
เปิดเลยครับ เห็นสวิตช์ปุ่มสีเขียวไหมครับกดเปิดสวิตช์เลยครับ จึ๊ดเปิดแล้วปิดได้ เปิดละ เพื่อให้ไฟมันผ่านนั่นเองนะครับ อ้าว ตอนนี้รูปโซลาร์เซลล์ก็ขึ้นนะครับผม และรูปแบตเตอรี่ก็ขึ้นด้วยนะครับและรูปหลอดไฟก็ขึ้นนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าหากว่ารูปโซลาร์เซลล์ขึ้นแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือกำลังชาร์จแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์แบตให้ดูด้วยนะครับเนี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่ง หน้าจอแสดงผลนะครับปิดลงมาเลย นี่แหละครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่แหละครับ สามารถมองได้นะครับนี้ดูได้เลยนะว่าแบตเท่าไหร่แล้ว
12.7บอกเข้าไปเลย ตอนนี้ขึ้น 12.7
ตอนนี้ขึ้น 12.7 โวลต์นะครับตอนนี้ สำหรับแบตเตอรี่นอกตัวเครื่องนะครับมีวิธีการชาร์จอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับมิเตอร์หยิบขึ้นมา หมุนไปที่ DC โวลต์50นะครับ นั่นแหละ แล้วก็ดึงเข็มออกมาได้เลยครับ เพื่อทำการตรวจเช็คเสียก่อนว่า มีไฟเท่าไหร่อ้าว จัดการเลยครับคุณวา jump zero ไม่ได้ผลหรอก ตามขั้วเลยนะครับ ขั้วลบขั้วบวก เดี๋ยวผมเอานิ้วชี้ให้ดูนะครับ ตรงกลางนะครับเลข50นะครับ นั่นแหละดูเอาว่ามันกี่โวลต์นะครับนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลข10เลยนะเนี้ยแสดงว่า9โวลต์นะครับแบต เหลือ9โวลต์นะครับสำหรับแบตนอกตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ กำลังจะชาร์จแบตเตอรี่นอกเครื่องนะครับนี้หนีบอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลยนะครับ โอ้ 7.6 โวลต์นะครับตอนนี้ ที่คุณท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างนี้เพราะว่าแสงอาทิตย์มันไอ้นี่นะฮะ
กำลังชาร์จกำลังชาร์จ
มันส่องนะฮะ กำลังชาร์จแบตอยู่นะฮะ
บอกว่าอีกสักเดี๋ยว1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม